แต่ไฟมันเยอะ
แล้วความมันเยอะ
ตอนนี้คงไม่ลามไปไหนแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้คงไม่ลามไปไหนแล้วล่ะอย่างมากก็คงจุฬา ลามลาม
ตายเลย
หนีไปไหนเราเฮ้ยสารวัตรเฮ้ยเย้ เกือบไปแล้วไหมล่ะมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ชน แล้วก็ไปเพิ่ม ขยี้เรา
มีชนไปแล้ว
ขอบคุณครับ จะได้แบบว่า
คลาสสิก
เย้
แล้วก็ไปสะดุดล้ม
เอาสะดุดล้มเพราะว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นสารวัตรครับ
โอ้โห ถ่ายยากไหมเหรอฮะ ยากเพราะว่าหนึ่งเลยคือคือด้วยของจริงอ่ะคือคือตอนนั้นที่ที่ที่คุยกับพี่วุฒินะฮะก็เหมือนแบบว่าควันเนี่ยจะแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นในการถ่ายจริงเนี่ยคือเราก็ใช้แค่ควันนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องจินตนาการเนี่ยสำคัญ ในฉากไฟไหม้เนี่ยนอกจากที่จินตนาการไม่พอสองเลยคือกลิ่นเสียงนู่นนี่มันต้องมาให้หมดเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องที่ยากของการจินตนาการที่เราต้องได้รับรสกลิ่นเสียง หรือว่าแล้วก็ร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นซีนที่ยากอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านไปให้ดี
บอกแล้วบอกว่าอย่าเข้าไปไม่เชื่อ โอ้ย ดีนะไม่ชนมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ชนเว้ยครับ ไม่ต้องช่วย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับไหวไหมเนี่ย สารวัตรครับ
มันก็เป็นเหตุให้เป็นเหตุการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นเหตุการณ์จริงที่ไฟไหม้เนอะให้ทำยังไงให้คิดซะว่าเฮ้ยคนที่คนที่เรารักอยู่ในฉากอยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยบางคนขนาดแบบว่าตู้เย็นอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าไม่ได้มีคนที่รักอยู่ในบ้านนะแต่ว่าเขามีของมีค่าไงของมีค่าของเขาเอ้ยอาจจะเป็นทีวีตู้เย็นหรืออะไรเงี้ยบางครั้งเราแบกคนเดียวเนี่ยแบกไม่ได้แต่เวลาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บางครั้งเนี่ยโอ้โหแบกมาได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างของผมเนี่ยสิ่งมีค่าก็คือคนที่เรารักเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่ได้จะแบกอะไรออกไปออกไปหรอกแต่ว่าสิ่งหลักๆเลยคือเราต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา
หมดแล้วหมดตัวแล้วหมดตัวแล้ว โอ้ยโอ้ย หมดตัวแล้ว ใครก็ได้ช่วยทีแล้วเนาะเนาะเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันสำคัญมากที่มันจะบิวอ่ะ โอ้โหควันเยอะเลยนะครับน่าจะมีคนขอความช่วยเหลือไปเลย
ทุกคนครับไปข้างในดีกว่าครับควันเยอะมากเลยอาจมีคนขอความช่วยเหลือไปกันครับไป
วิ่งมา
รอรอเดี๋ยวก่อนค่ะคุณพีท
เฮ้ย มัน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 ไม่ได้เป็นเป็นเป็นแบบพลัง จอมยุทธนะมันเหมือนว่าควันเอ้ยมันเหมือนแบบโอ้มันเอ้ย เหมือนสมมติว่ามีระเบิดอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาแล้วควันมา ฟอสมันไซโคมันบางคนอาจจะป่วยครับพิการติดเตียงก็ได้นะน้องขวัญเออคิดดูสิ
นี่ได้ยินกันแล้วนะ
ฮะแม่แก้วอะไรอะไร
แม่แก้วแล้วไง
อะไรวะแม่แก้วคืออะไร
ขวัญ แม่แก้วเป็นอะไร
พ่อแก้วแม่แก้วเหรอชุลมุนมากจริงๆอย่าช้าอย่ารอว่าเล่นตรงนี้จบแล้วฉันจะเล่นใหม่ เราต้องดูตลอดเวลา อ่ะย้อน นี่ครับเห็นไหมน้องขวัญถ้ามีแม่อย่างน้องขวัญมีคนอย่างแม่ของน้องขวัญนอนติดเตียงติดอยู่ไงจะทำยังไงอ่ะ
จริงพี่อ่ะพูดสิ
จริงพี่ถ้า คนป่วยไม่มีลูกหลานดูแลนะถ้าถ้า
เฮ้ยจูนหน่อยจูนหน่อยเอาเร็วเร็วพูดออกเร็ว
จริงพี่ยิ่งคนป่วยไม่มีลูกหลานดูแลนะ
ดี เฮ้ยก๊อฟเร็วเร็วก๊อฟก๊อฟพูดพูด
จริงพี่ยิ่งคนป่วยไม่มีลูกหลานดูแลนะถ้าหนีไม่ทันสำลักควันตายแน่เลยพี่พีท
ต้องเยี่ยมมากเลยจูบปากดิ
ขวัญหรือว่าเราจะ
ไม่นะขวัญหนีเจ้าหน้าที่บอกให้เรารอที่นี่
เราไม่สามารถทนเห็นใครตายได้ต่อหน้าต่อตาหรือแม้กระทั่งเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วเราเห็นอยู่ว่าเขากำลังจะหรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราจะหันหลังให้เขามันก็เป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งเราเกลียดก็ตามเกลียดก็ส่วนเกลียดแต่ว่าการอยู่การตายเนี่ยมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาก่อนสำหรับผมผมก็คงจะต้องช่วย ก็คงต้องบอกรักแหละครับมันไม่รู้สิรู้สึกว่าบางครั้งคนสำคัญของเราเนี่ยบางครั้งเราเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้หรือวันไหนก็ตามเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเมื่อลืนนี้ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยววันนั้นก็ได้เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกวินาทีมันสำคัญและมันมีค่ามากเพราะฉะนั้นคำว่ารักเนี่ยต้องบอก แม้กระทั่งบิดามารดาหรือแม้กระทั่งแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยทุกวินาทีมันสำคัญนะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกอะไรเราอยากบอกอะไรผมว่าเรารีบบอกเขาเถอะ ผมคิดว่าเบสก็คงเข้าไปช่วยแน่ๆคิดว่าเบสเข้าไปช่วยแน่เพราะว่าตั้งแต่รู้จักรู้จักกันมาเหมือนน้องก็ เหมือนน้องเขาจะเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง คอยแบบเอาใจใส่คนอื่นคอย take care คนอื่นคอยดูแลคนอื่นโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังลำบากหรือว่าอะไรเขาพร้อมที่จะที่จะให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าผมเกิดเหตุอะไรหรือขอความช่วยเหลือขึ้นมาผมว่าเบสก็คงเข้ามาช่วย โหอันดับแรกเลยนะครับก็สติเนี่ยสำคัญมากสำคัญมากๆเลยคือสติไม่ว่าจะไฟไหม้รถชนรถล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามสตินี่สำคัญมากใช่แหละบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จังหวะนั้นวิ่งได้ก้าวขาได้ก็ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจครับแต่เข้าใจผมเข้าใจมากๆผมเคยเกิดเหตุรถชนเกิดขึ้นไงแล้วผม ตอนแรกก็แบบเหมือนจะหลุดสติไปแต่ว่าโหกั้นหายใจแล้วก็พยายามทำสมาธิภายใน หนึ่งถึงสอง วินี่แหละแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาลืมตาหลับตาแล้วมันผมรู้สึกว่าสติมันเลยสำคัญที่สุดนะมันเลยแบบทำให้เรานั้นรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปหลังจากที่เฮ้ยในจังหวะนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะเพราะฉะนั้นหลังจากที่มีสติแล้วถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็สามารถผมรู้สึกว่าก็เฮ้ยโทรศัพท์เรามีเราโทรแจ้งได้หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเราโทรได้มันเป็นเบอร์ที่ ที่ที่เราจะคุ้นชินกันอยู่แล้วแหละ เป็นเบอร์ที่เวลาเกิดเหตุอะไรก็ตามไม่ว่าจะกู้ภัยตำรวจอะไรเงี้ยเขาก็อย่างน้อยเราก็ได้แจ้งเหตุณสถานสถานการณ์ต่อหน้าเรา นอกจากที่ต้องลุ้นความรักของของขวัญและสารวัตรเพชรกล้าแล้วนะครับ ก็มาลุ้นต่อกันอีกนะครับว่าของขวัญเนี่ยจะได้มาเป็นลูกแม่พิมพ์หรือว่าแม่แก้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับของช่องอัษฎาวุธ Channel ด้วยนะครับ
หมายถึงว่าจับแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ จับแค่นี้ก่อนเออแค่นี้ก่อนอย่าให้ถึงเสานี้ มัน มันมัน มันจะถึงอาทิตย์เร็วถ้าถึงเสาเร็ว
เดี๋ยวก่อนสิคะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่างนี้ได้ไหม เอออย่าเพิ่งไปเอ้ยอย่างนี้ได้ไหมเฮ้ยมันอันตรายนะ
หนีต่อ
ขวัญรีบไปเถอะพี่พีก็เป็นทีมเราเดี๋ยวเขาเป็นอันตราย
เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยพึ่งเออหรือเออโอ้เฮ้ยเฮ้ย
เชื่อกันมากเลย
เลย ลื่นนะระวังนะป๊อป โอ้ยรอก่อน
เป็นไงคะบีฟครั้งนี้
โอ้
ซีนนี้
อย่าให้ เมามันใส่แมสแล้วมัน
หมดแรง
หมดแรง